เอานี่ดีกว่าเนาะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่างชานะครับวันนี้ผมจะพามา รีเซ็ตกล่องแล้วก็ลบโค้ด กล่องนะครับ ก็คือรถคันนี้คือติดรหัสนะครับคือ เหมือนคล้ายๆว่าเขาทำแบบหรือเครื่องลงแล้วถอดปลั๊กนะครับจะเปิดสวิตช์นะครับแล้วก็จะมีโค้ดติดที่กล่องนะครับ ก็คือการลักษณะนี้ก็คือทำการลบแล้วก็รีเซ็ตนะครับคือตัวนี้ หรือว่ารถขับไปแล้วสะดุดนี้ก็เป็นใช่ไหมช่างใหญ่โอเค รถสะดุดนะครับก็แก้หายนะครับตัวนี้ แล้วก็
ต้องปรับโหมดด้วย
โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูเลยครับว่าทำยังไงนะครับ
เผื่อปรับโหมดไปให้ด้วยเลย
ขั้นตอนแรกนะครับให้เราหาปลั๊กสีแดงนะครับ คือตัวนี้ครับเราทำได้ทุกรุ่นเลยนะครับ
เวฟ110จะอยู่ตรงนี้
เวฟ110จะอยู่ด้านหน้าตัวเบาะนะครับ ส่วนรุ่น อื่นก็มันก็อยู่ตามตำแหน่งเนาะคือมันมีหลายรุ่นนะครับให้หาปลั๊กสีนี้แล้วกันพูดง่ายๆโอเคนะครับโอเคเปิดเลย พอเปิดออกมามีนะครับแล้วก็
มันจะมีเดือย
มันจะมีเดือยล็อกเนี่ยครับให้หงายขึ้นนะครับ ให้หงายขึ้นนะครับให้เราใช้สายไฟนะครับทำแบบนี้
ตรงนี้
นี่ไหม ทำเป็นสองอันแบบนี้ครับไหนมีกันไหมโอเคนี่ครับ ทำแบบนี้ไปก่อนนะครับคือทำรอไว้เลยนะครับ แล้วก็ใช้อันนึง เสียบ หงายปลั๊กขึ้นนะครับอยู่ซ้ายมือเราให้เอาเสียบบนล่างเลยนะครับ
ซ้ายมือ เอาอันนี้ขึ้น
เอาตุ่มขึ้นแล้วเสียบบนล่างนะครับลองดู เสียบให้มันโดนเหล็กนะครับอย่าให้มันโดนพลาสติกนะครับถ้าโดนพลาสติกมันจะไม่รู้รหัสนะครับ อันนี้ผมเช็คก่อนเนาะเช็ครหัสก่อนนะครับพอเราเสียบปุ๊บเราก็เปิดไปตำแหน่ง on นะครับนี่ไฟมันจะกระพริบโชว์ว่า มันติดรหัสอะไร4 5 6 7 8 7นะครับ 1 2 3 4 5 6 7
อันนี้เรือนเร่ง
8 8 8หัวฉีด
เรือนเร่ง
โอเค เดี๋ยวรหัสนะผมจะเอาวางไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ แต่ผมจะวางไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ใครอยากรู้รหัสอะไรนะครับ
มีสองรหัสหรือเปล่า มี7กับ8เลย
น่าจะ7กับ8ตอนนี้ติด2ตัวนะครับคือเหมือนคล้ายๆว่าถอดปลั๊กแล้วเปิดสวิตช์นะครับ แล้วรหัสมันค้างนะครับก็จะเป็น
รหัสอุณหภูมิ
อุณหภูมิน้ำมันเครื่องกับ ตัวหัวฉีดนะครับ
นี่
โอเค เดี๋ยวรหัสผมเอาวางไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ
วิธีลบ
พอเรา รู้รหัสแล้วเนาะเราลองทำการรีเซ็ตเลยนะครับคือ
ปิด สวิตช์
ให้เราปิดสวิตช์ ก่อนนะครับแล้วก็เสียบสายนะครับแล้วก็เปิด ปุ๊บแล้วก็ดึงแล้วก็เสียบใหม่นะครับภายใน5วินาทีนะครับ ดึงออกแล้วเสียบใหม่นะครับภายใน5วินะครับแล้วก็มาดูตัวนี้ครับ
ไปมันจะ
ถ้ากระพริบยาวไม่หยุดคือสำเร็จนะครับ แต่ถ้าไม่สำเร็จคือติดค้าง ใช่ไหม คือถ้าไม่สำเร็จติดค้างนะครับ แต่ถ้าสำเร็จจะกระพริบยาวอย่างนี้ครับ นี่คือสำเร็จแล้วพอสำเร็จปุ๊บเราก็ปิดสวิตช์นะครับ แล้วเราก็มาทำการรีเซ็ตกล่องนะครับคืนค่าเดิมโรงงานให้กับกล่องนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เราไม่ต้องถอดนะครับเราเสียบไปเลยนะครับปลั๊กแดงเราไม่ต้องถอดแล้วก็ไปถอดปลั๊กน้ำมันอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ
จะมีสองปลั๊กตัวนี้
ตัวนี้จะมี2ปลั๊กนะครับแล้วก็ให้ใช้สายไฟที่เราเตรียมไว้นะครับ ที่เราเตรียมไว้2อันนะเนาะ เสียบเข้าไปเลยครับ พอเสียบอย่างนี้นะครับให้เราเปิดสวิตช์ไปตำแหน่ง on นะครับ แล้วให้เราดึงสายตัวนี้ภายออกภายใน10วินาทีนะครับ ให้ดึงออกเลยนะครับพอดึงออกเสร็จปุ๊บเราไปดูไฟตัวนี้ครับ ถ้ากระพริบยาวคือสำเร็จนะครับ อันนี้คือคืนค่าเดิมให้กับกล่องนะครับกล่องเดิมของ Honda เนาะ แล้วเราปิดสวิตช์นะครับแล้วก็เสียบไปกับตัวรถนะครับ
แล้วก็ปรับโหมด เดี๋ยวเพิ่ม
วันนี้ยังไม่เดี๋ยวเราไม่ต้องปรับโหมดให้นะเพราะว่าเอานี้เอาลบโค้ดรีเซ็ตก่อน
เอา ค่าโรงงาน
คืนค่าเดิมก่อนเนาะ เดี๋ยวปรับโหมดแล้วเรามาว่าคลิปหน้านะครับ ก็พอเราทำสำเร็จแล้วเราก็ถอดสายออกให้หมดนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วครับเวลารถมีปัญหาเกี่ยวกับอาการสะดุดเนาะ
มันไม่ไปไหน
ปิดไม่ได้นะครับวูบๆนะครับ หรือว่าไฟโชว์นะครับ
ฝาครอบปลั๊กไปไหน
แต่ก่อนที่เราจะทำการ
ฝาครอบไปไหนแล้ววะ
รีเซ็ตกล่อง ลบโค้ดกล่องนะครับให้เรา แก้ไขปัญหาที่มันเกิดก่อนนะครับให้เราเช็ครหัสเนาะ เวลาเช็ครหัสก็เอาถอดปลั๊กสีแดงเงี้ยแล้วเอาเสียบสายไฟที่เราลบโค้ดนะครับเสียบไว้แล้วก็เปิดตำแหน่ง on นะครับ เราก็มาดูว่ามันติดรหัสอะไรนะครับแล้วเราก็แก้นะครับ พอแก้เสร็จปุ๊บเราค่อยมาลบโค้ดรีเซ็ตอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ
แต่ถ้าไม่ติดรหัสอ่ะเปิดสวิตช์ปุ๊บไฟมันจะค้างเลยนะ
แต่ถ้าไม่ติดรหัสคือไฟมันจะติดค้างตลอดนะครับคือว่าไม่ติดรหัสนะครับในกล่องนะครับ แต่ถ้าติด
ถ้าไม่ติดรหัสก็ดูอย่างอื่น
รหัสคือมันจะพริบจาน ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ เดี๋ยวผมจะมาทวนอีกรอบหนึ่งเนาะเวลาเช็คนะครับให้เราหาปลั๊กสีแดงอย่างนี้นะครับหงายปุ่มขึ้น
เดี๋ยวสาธิตให้ดีให้ดูเลย สาธิตให้ดูสาธิตให้ดูเลย
อันนี้คือเวลาเช็ครหัสนะครับ
สาธิตให้ดูเลยถ้าไม่ติดจะเป็นยังไง
ก็คือนะครับ เสียบหงายปุ่มขึ้นเสียบด้านซ้ายนะครับ
ถ้าไม่ติดแล้วแต่รถสะดุดให้ไปดูสาเหตุอื่น
โอเค
นี่คือจะไม่ติด
ถ้าแบบนี้คือไม่ติดนะครับถ้าติดค้างอย่างนี้นะครับไม่ติดนะครับ
แต่รถยังสะดุดอยู่ก็ให้ไปดูจุดอื่น
ใช่ถ้ารถสะดุดอยู่ให้ไปดูจุดอื่นนะครับ
มันมีหลายสาเหตุปลั๊กหัวเทียนปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงหัวฉีดตัน มีหลายสาเหตุ
โอเคมาผมจะมาทวนอีกรอบนึงเนาะ เวลาเช็ครหัส ให้เราเสียบสายตัวนี้หงายปุ่มขึ้นซ้ายมือเราให้เสียบบนล่างนะครับ ให้อยู่บนล่างนะครับซ้ายมือนะครับ แล้วเปิดไปตำแหน่ง on แล้วก็ดูไฟนะครับ แต่ถ้าติดอย่างนี้คือไม่ติดรหัสนะครับ แต่ถ้ากระพริบให้เรานับนะครับ ว่ามันเป็นรหัสอะไรนะครับ แล้วเวลาถ้าไม่ติดถ้าติดปุ๊บเราก็ปิดปุ๊บเราแก้ไขแล้วเราก็มาทำการลบโค้ดนะครับ คือเวลาลบโค้ดก็เสียบแบบนี้ หงายปุ่มขึ้นเสียบซ้ายมือ เปิดตำแหน่ง on ดึงเข้าเสียบออกภายใน5 วินะครับ
อันนี้คือลบโค้ด
อันนี้คือลบโค้ดนะครับ ลบโค้ดก่อนนะครับ ก่อนรีเซ็ตนะครับ อันนี้มันไม่ติดแล้วผมมันก็เลยติดค้างนะครับ แล้วก็เวลาเรารีเซ็ตเราก็เสียบสายนี้ไว้ หาอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าเป็น auto ก็จะเป็น ยางรถมีหม้อน้ำก็คืออุณหภูมิหม้อน้ำนะครับยางหล่อเย็นนะครับ
น้ำรอยเย็น
ถ้ารถมีหม้อน้ำนะครับ
เสียบงี้
เสียบปุ๊บเปิดไปตำแหน่ง on แล้วก็ดึงออกภายใน10 วินาที
แต่อย่าให้รวมนะไม่งั้นติดรหัสไม่งั้นติดรหัสนี่เหมือนเดิม
โอเคเสียบไม่สุดนะครับ แล้วก็เปิด แล้วก็ดึงออกภายใน10 วินะครับ แล้วก็ปิดกุญแจนะครับ นี่คือรีเซ็ตกล่องนะครับ
ผมว่าพี่มาถ่ายตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันจะกระพริบยังไง
ก็คือพอเรารีเซ็ตเสร็จนะครับ แล้วเราก็เสียบปลั๊กนะครับปิดแล้วก็เราก็ปิดกุญแจ
นี่ ปึ๊บ
เห็นไหมนี่คือเสร็จคือสำเร็จนะครับจากกระพริบยาวนี้เลย แล้วเราก็ปิดกุญแจ แล้วก็เสียบนะครับต้องเสียบด้วยนะครับถ้าไม่เสียบปุ๊บมันจะเป็นติดรหัสอีกครั้งหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเนาะสำหรับวิธีการลบโค้ดรีเซ็ตกล่องนะครับกล่องเดิมนะครับถ้ารถมีปัญหาสะดุด นะครับ
แต่ถ้าลบแล้วไม่หายก็ดูอย่างอื่น
ถ้าลบถ้าไม่หายก็เป็นอย่างอื่นเนาะให้เช็คอย่างอื่นนะครับเพราะว่ารถทุกคันมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับหรือว่าใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็ ช่วยคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ผมด้วยนะครับ
เรื่องนี้
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม
เขาต้องโชว์มันแตก